ครับก็ขอสวัสดีกับพี่ๆน้าๆ ที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้อยู่กับช่องน้อยหน่องคนข้างคลองนะครับ วันนี้พาพี่ๆน้าๆทุกท่านมาออกหมายกันที่ คลองระพีพัฒน์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าช่วงนี้จะอยู่ช่วงคลอง8น่าจะเป็นคลอง8ถึงคลอง9นะครับ เพราะว่าอยู่ตรงข้างหลังโรงไฟฟ้าวังน้อยนะครับ หมายนี้ก็จะมีเสียงรถรบกวน สักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่า หมายนี้อยู่ติด กับถนนพอดีนะครับ ก็จะมีไหลทางไว้จอดรถได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ยังรถก็ยังโผล่ออกไปข้างนอกอยู่นะครับ แต่ว่าก็พอที่จะ วิ่งได้นะครับ ไม่ได้กีดขวาง ถนนมากเกินไปนะครับสำหรับวันนี้ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ มาดูสูตรเหยื่อกันนะครับ สูตรเหยื่อที่ผมจะใช้วันนี้ก็จะเป็น สูตรเดิมนะครับ สูตรเหยื่อสูตรเดิมที่ผมใช้ทุกครั้งนะครับ ก็จะมี4ตัวเหมือนเดิมนะครับ ก็จะมี ลำระเบิด มีคนชอบเยอะสูตร2นะครับ มีไผ่เขียวแล้วก็มีขนมปังขาวนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ส่วนสัดส่วนที่ผมจะใช้ก็ พี่ๆนะก็ดูได้ที่หน้าช่องนะครับ เพราะว่าหน้าช่องของผมได้ทำไว้อยู่นะครับ ว่า มีสัดส่วนการผสมกันเป็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ส่วนตะกร้อก็ผมก็ได้ปั้นเหยื่อไว้แล้วนะครับ ผมใช้ตะกร้อ2เซนนะครับ ก็2เซนแล้วก็ตะขอจินุ 0.8 ครับสำหรับวันนี้ผมใช้ เม็ดโฟมใหญ่นะครับ ก็จะเป็นเม็ดโฟมใหญ่กว่าหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นคลองระพีพัฒน์ผมก็จะใช้ เม็ดโฟมที่ขนาดพอดีกับ ตะขอนะครับ กับตัวเบ็ดนะครับ ส่วนถ้าเป็น คลองที่ผมใช้ไปตกปลานิลนะครับ ก็จะใช้เป็นเม็ดโฟมจิ๋วไปเลยนะครับ แต่ว่าตะขอก็ ตัวเบ็ดก็ใช้เป็นจินุ 0.8 เหมือนเดิมนะครับ สำหรับอุปกรณ์ของเราวันนี้นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาพี่ๆน้าๆทุกท่านไปดูสภาพหมายนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็เราก็จะไปลงเบ็ดกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาพี่ๆน้าๆทุกท่านไปดูสภาพหมายที่ผมจะลงวันนี้ก่อนครับผมไปดูสภาพหมายกันก่อนครับ ครับก็ ตอนนี้ผมพาพี่ๆน้าๆมาดูสภาพหมายของเราวันนี้นะครับ นี่เป็นสภาพหมายของคลองระพีพัฒน์นะครับ น่าจะเป็นช่วงคลอง8ถึงคลอง9นะครับตรงนี้ นะครับ อุปกรณ์ของเราก็เตรียมพร้อมครับวันนี้ผมจะลงเบ็ดแค่4คันนะครับ เพราะว่าสภาพน้ำนี่คือน้ำแรงนะครับ น้ำค่อนข้างที่จะแรง ผมกลัวว่าสายผมจะไปพันกันนะครับ ก็จะลงแค่4คันนะครับ ส่วนข้างหลังนะครับก็จะเป็นโรงไฟฟ้าวังน้อยนะครับ ข้างนี้ก็จะเป็นโรงไฟฟ้านะครับ นี่ก็จะไปคลอง9คลอง10ขึ้นไปฝั่งนั้นนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็จะมาจาก คลอง7คลอง8มาฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นโรงไฟฟ้า วังน้อยนะครับ นี่ก็จะเป็น ต้นมะขามเทศนะครับ นี่ก็จะเป็น ร่มรื่นดีนะครับบรรยากาศ ก็สภาพหมายของเราก็ ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเราไปลงเบ็ดกันเลยครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ลงเบ็ดไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับสภาพหมายคลองระพีพัฒน์ช่วงหลังโรงไฟฟ้าวังน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ ว่าวันนี้จะมีผลงานมาฝากพี่ๆน้าๆกันหรือเปล่า ไปตามกันเลยครับผม กำลังแต้มนะครับนะ นะฮะ กำลังใช้สวยๆครับผม ตะเพียนอีกแต้มหนึ่งครับผม ครับตอนนี้ก็ สภาพน้ำก็ยังไหลแรงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะตี เอียงไปกับ ไอ้ทางน้ำไหลเลยนะครับ ถ้าเราตีตรงก็ น้ำก็จะพัดไปให้มันอยู่ ไปกองที่เดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะตี ให้มันเป็นทางน้ำไหลไปเลยนะครับสำหรับวันนี้ ก็จะตีใกล้ๆนะครับเพราะว่าตีไกลก็ไม่ได้ตีข้ามฝั่งก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเวลาพัดมาเศษสวะมันก็จะติด วันนี้ก็เลยก็ตีใกล้ๆไปก่อนครับผม เดี๋ยวเราก็มาตามลุ้นกันครับว่าจะมีผลงานเพิ่มอีกหรือเปล่าไปกันครับ นะ มองไซส์สวยครับวันนี้ มองครับนะแต่ว่าไซส์นี้เราไม่เอานะครับเราจะปล่อยนะครับ ไซส์นี้ เราก็จะปล่อยให้ไปโตก่อนนะครับ ปลาตะเพียนครับนะ โอ้ตะเพียนไซส์สวยเลยครับวันนี้ ยอด ปลาตะเพียนอีกแต้มครับนะ โอ้วันนี้ตะเพียนไซส์สวยเลยครับ นี่ครับนะ เศษสวะ พอน้ำมาแรงครับน้ำก็จะพัดเศษสวะมาพอดึงขึ้นมาก็จะเศษสวะก็จะติดกับสายมาอย่างนี้นะครับ ปลากระมังอีกแต้มหนึ่งครับผม ยอดครับนะโอ้กระมังยักษ์ โอ้ เยี่ยม ครับก็ วันนี้ผมลงเบ็ดแค่4คันนะครับ เพราะว่าลง5คันไม่ได้เพราะว่าน้ำมันแรงแล้วก็พื้นที่ ที่วางเบ็ดเวลาเราตีใกล้กันนะครับแล้วก็ น้ำก็จะพัด ให้สายมันไปพันกันนะครับ วันนี้ผมก็จะลงแค่4คันนะครับ ก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับ4คัน ตามมาต่อครับผม ครับก็ก่อนหน้านี้หมายนี้ตรงใต้สะพานตรงนี้ก็จะเป็นผักตบนะครับเป็นผักตบแล้วก็จะมีหญ้าขึ้นนะครับก็จะเต็มทั้งหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะไม่โล่งเหมือนแบบนี้นะครับ อันนี้ตอนนี้หลังจากที่เขาลอกคลองมาก็จะโล่งๆหน่อยนะครับก็จะ ไม่ค่อยมี เศษผักตบเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอุปสรรคของเราก็จะเป็น สภาพน้ำนะครับเพราะว่าสภาพน้ำก็จะแรง นะครับตะกั่วผมใช้ตะกั่ว40 กรัมนะครับ ใช้ตะกั่ว40 กรัมก็ยัง เอาไม่อยู่นะครับ น้ำคลองระพีพัฒน์ช่วงนี้ถือว่าแรงเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าเขา ลอกคลองนะครับคลองโล่งก็เลยน้ำก็อาจจะวิ่งได้สะดวกไม่มีอะไรมากีดขวางทางน้ำนะครับ ก็จะโล่งยาวเลยนะครับ แต่ว่าหมายก็มีเยอะแยะครับ สำหรับคลองระพีพัฒน์ช่วงนี้ ครับผมของเราก็ไปตามของเรากันต่อครับผมวันนี้ กำลังอีกแต้มหนึ่งครับนะ เยี่ยม ปลาสร้อยครับนะวันนี้โอ้ ปลาสร้อยตัวแรกของวันนี้ แล้วก็ จะสังเกตว่าเวลา ปลากินคันไหนก็จะกิน คันนั้น2ตัวติดเลยนะครับ เหมือนกับว่า ปลามันจะ ไปเป็นฝูงนะครับ หลังจากไปเข้าตรงนี้แล้วก็จะ ไปฝั่งโน้นนะครับ พอเข้ากินคันไหนกินแล้วก็จะกินเหมือนกับ2ตัวติดเลยนะครับ เพราะว่าพอฝั่งนี้นิ่งฝั่งโน้นก็จะกินติดกัน2ตัวแล้วนะครับ แล้วก็มาตามลุ้นกันครับว่า จะมีปลาอะไรเข้าอีกหรือเปล่า ไปกันครับ ปลาตะเพียนอีกแต้มครับนะ ใสสวยเลยครับวันนี้ ตะเพียนอีกแต้มหนึ่งครับนะ ครับก็ตอนนี้ก็ประมาณ เที่ยง 45นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มที่จะเงียบๆที่จะห่างๆไปแล้วนะครับ อาจจะเป็นเพราะอากาศร้อนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนเช้ามาไม่ค่อยร้อนสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าพอ เที่ยงกว่าๆมาก็เริ่มอากาศที่จะร้อนอบอ้าวนะครับสำหรับวันนี้ ของเราก็ยัง ห่างๆนะครับ แต่ว่า ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ช่วง5โมง4โมงกว่า5โมงก็ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับแต่ว่าก็จะเป็น สายขาวนะครับ ก็ สำหรับนะท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ ชอบสายขาวก็ถือว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับคลองระพีพัฒน์นะครับ แต่ว่าอาจจะมีบางหมายบางช่วงที่จะมีปลาใหญ่เข้าด้วยนะครับอันนี้ก็ น่าลุ้นนะครับน่าลุ้นน่าตื่นเต้นดีนะครับ เพราะว่าปลากินแต่ละทีก็จะมีปลาหลากหลายนะครับ ว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นปลาอะไรนะครับ แต่ว่าก็ถือว่ามีลุ้นนะครับ มีปลาใหญ่ปลาเล็กปลาปนกันไปนะครับ แล้วแต่ว่าจะ ใครจะมีปลาใหญ่เข้านะครับสำหรับวันนี้ แล้วก็ วันนี้ก็น่าจะล้างอาถรรพ์วันอาทิตย์ได้นะครับสำหรับวันนี้ <laughs> เพราะว่าทุกทีทุกวันอาทิตย์มาก็จะไม่ค่อยมีผลงานเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าวันนี้ก็ พอมีผลงานนะครับ แต่ว่า เราก็ยังตามกันต่อนะครับผม สำหรับหมายหลัง โรงไฟฟ้าวังน้อยนะครับ แต่ว่า ผมก็ยังปักหมุดนะครับ ผมจะปักหมุดให้กับพี่ๆนะเผื่อว่าพี่ๆนะจะมา ลงตรงจุดนี้นะครับ ผมก็จะปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าสำหรับเราตอนนี้ก็ไปตามกันต่อครับผม นะโอ้เตียนไซส์สวยเลยครับ ยอด กำลังครับนะโอ้เข้า สองตัวติดเลยนะครับคันนี้ ทีเด็ดครับนะโอ้ปลาทูครับปลาทู ยอด ครับก็หลัง นอกจากน้ำพัดจะแรงแล้วนะครับ ใต้น้ำก็ยังมีเศษกิ่งไม้อยู่นะครับ เพราะว่า บางทีบางจังหวะก็ ตัวเบ็ดก็จะไปติดอยู่นะครับทั้งข้างหน้าแล้วก็ตรงกลางนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าน้ำจะพัดมาหรือเปล่า หรือว่าจะข้างล่างจะมีกิ่งไม้อยู่แล้วนะครับ ก็ถ้าใครจะมาก็ ถ้าจะให้ดีก็ต้องใช้เป็นเบ็ดตัวเดียวน่าจะดีนะครับ ถ้าเบ็ดตัวเดียวก็ อาจจะลดความเสี่ยงที่จะโดน กิ่งไม้ข้างล่างได้นะครับ แต่ว่าน้ำก็ เหมือนเดิมครับค่อนข้างแรงเหมือนเดิมนะครับแต่เราก็ตามกันต่อครับผม กำลังอีกแต้มหนึ่งครับนะ สวยงามมาก กำลังอีกหนึ่งแต้มครับนะ เยี่ยม กำลังไซส์สวยอีกหนึ่งแต้มครับนะ โอ้ทั้งปลาทั้งสวะ ครับก็สำหรับ หมายคลองระพีพัฒน์ช่วงหลังโรงไฟฟ้าวังน้อยก็วันนี้ผมก็คงจะพอแต่เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2แล้วนะครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็ปลาก็เริ่มที่จะเงียบที่จะนิ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ เดี๋ยวเรามาชมผลงานกันนะครับว่าวันนี้ ผมจะมีความหมายมากน้อยแค่ไหนมาฝากพี่ๆน้าๆกันนะครับเดี๋ยวเราไปชมผลงานวันนี้กันก่อนครับว่ามีปลาอะไรบ้างไปชมผลงานกันก่อนครับผม แล้วก็ ผลงานนะครับ คลองระพีพัฒน์ หลังโรงไฟฟ้าบางน้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็น สายขาวล้วนๆเลยนะครับ ประมาณนี้ครับผม ครับก็สำหรับผลงานวันนี้ก็จะเป็นปลาตะเพียนปลากระมังจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าก็จะเป็นสายขาวล้วนๆเลยสำหรับวันนี้นะครับ ก็สำหรับเหมาะสำหรับพี่ๆนะนะครับ ที่ชื่นชอบในการ ตกปลานะครับ เป็นปลาตะเพียนนะครับ ปลากระมังนะครับสำหรับหมายนี้ก็ถือว่า กินใช้ได้กินดีเอาเรื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ก่อนไปก่อน จากกันนะครับ ก็ขอฝากเรื่องขยะเรื่อง ความสะอาดหมายนะครับ ฝากพี่ๆน้าๆทุกท่านช่วยกันดูแลหมายนะครับ เผื่อว่าเราจะมีหมายดีๆตกปลากันไปนานๆนะครับ เพราะว่าไม่อยากให้ ใครว่านะครับ ว่านักตกปลาไปที่ไหนก็จะมีแต่ขยะตรงนั้นนะครับ ก็ ฝากพี่ๆน้าๆด้วยนะครับ คนละเล็กคนละน้อยนะครับ สิ่งเล็กๆสิ่งน้อยๆนะครับ ที่เราจะช่วยกันได้คนละไม้คนละมือนะครับ เพื่อ หมายของเราจะได้มี ความสะอาดนะครับ แล้วก็เผื่อมีใครไปใครมาก็จะได้ไม่มีใครว่าให้เราได้นะครับ ว่านักตกปลาไปที่ไหนก็จะมีแต่ขยะนะครับ ก็เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ฝากกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากช่องน้อยโหน่งคนข้างคลองด้วยนะครับ ฝากพี่ๆน้าๆทุกท่านติดตามด้วยนะครับ ว่าหมายหน้า หมายต่อไปเราจะไปที่ไหนกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้าๆทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีมีความสุขทุกท่าน แล้วเจอกันในคลิปหน้าคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอสวัสดีครับ